วันนี้มานากันนะคะ ทุกคนวันนี้แดดดีมากๆเลยนะคะ แดดร้อนผิดกับเมื่อวานเลย อันนี้ก็ขี่จักรยานมานะคะ ทุกคน ขี่มาตรงคันกลาง ซึ่งจะเป็นคันที่มีต้นดอกกุ่มนะคะ ที่เราเคย เก็บภาพบรรยากาศดอกนะคะ มาให้ดูกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ดอกเขาก็ล้างลาไปแล้ว เราก็มาดูบรรยากาศทุ่งนากัน เดี๋ยวก็เอาจักรยานมาจอดในร่มก่อนนะคะ จักรยานจอดในร่ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งกินอะไรกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงนากันไปซ่อมข้าวกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้อาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าลมก็ยังโชยอยู่นะคะ บรรยากาศนะคะ ยามเช้ายามสายๆนะคะ ลมก็ยังโชยอยู่นะคะ โชยเบาๆนะคะ ก็ยังได้ลมพัดเย็นๆบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าลมไม่พัดเลยนี่ก็จะร้อนอยู่นะคะทุกคน ทุ่งข้าวตอนนี้ก็เขียวขจีไปหมดแล้ว ท้องฟ้าวันนี้ก็ยังมีเมฆครึ้มๆอยู่ แต่ว่าแดดออกอยู่ บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ถ้าสายกว่านี้อาจจะร้อนร้อนแน่นอนเลยทุกคน อุปกรณ์นะคะถุงไม้ถุงมือของเราก็อยู่แถวๆนี้นะคะ แขวนไว้อยู่ที่แถวป่ากล้วยนะคะ คันกลางแล้วก็จะมีถุงน่องรองเท้านะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใส่เพื่อกันหอยนะคะเพราะว่าลงไปในนาเนี่ยเปลือกหอยหรือว่าที่นกเขากินเศษๆหอยๆไว้นะคะ เราก็จะต้องป้องกันตัวเราเองเนาะใส่ถุงมือด้วยนะคะ ถุงมือ แล้วก็ใส่ถุงน่องรองเท้ามีมดด้วยต้องสลัดออกก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอากลับบ้าน เราแขวนไว้กับต้นไม้ ตรงนี้ ตรงนั้นตรงนั้น ซักแล้วก็เอากลับบ้าน ไม่ได้เอากลับบ้านแขวนไว้เฉยๆเดี๋ยวมาให้ดูกล้วยกันนะคะ ทุกคนกล้วย เครือนี้ก็มีเครือแล้วกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า มีหลายเครือเหมือนกันสำหรับ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ คันที่หลายๆคนห้ามนะคะ ห้ามไม่ให้ปลูกกล้วยไม่ให้ปลูกอะไรเลย อยากจะให้เป็นคันโล้นเพราะว่าจะได้เอารถเข้ามาหว่านปุ๋ยฉีดยาได้ ตอนนี้ห้ามไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ปลูกกล้วยไปแล้ว นี่กล้วยนี่ก็ได้กินอีกแล้วนะคะ มาให้ดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็มีอีกเครือหนึ่งตกเครือเยอะนะคะ ตั้งแต่ฝนมาฝนลงนะคะ นี่ก็อีกเครือหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกเครือหนึ่งเหมือนกันนี่เครือนี้เริ่มจะเริ่มลูกกลมๆแล้วนะคะ ลูกเริ่มจะแก่แล้ว ต้องรออีกแป๊บหนึ่งอาศัยร่มได้นะคะร่มเงาของเรา นี่ก็จะเป็นอีกเครือหนึ่งเหมือนกัน เครือไม่ใหญ่แต่ว่าก็มีหลายหวีเหมือนกันนะคะ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์นะคะ ของทุ่งนาบ้านเรานะคะ ทุกคน ให้ดูกันนี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ มหาชนกซึ่งปลูกเพิ่งจะได้ปี2 ปีเองนะคะ ยังไม่มีลูก ปลูกอยู่ปลูกกินกันนะคะ ทุกคนยังไงก็คิดอะไรไม่ออกปลูกกล้วยไว้ก่อน